สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
คุณหญิงย่า ภาคินสุวรรณธาดา
ค่ะ
วันนี้หญิงย่าจะพาชมสวนเหรอคะ
ค่ะค่ะดู ทั้งผลไม้ทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้ทั้งสารพัดเนาะ
ค่ะ
กล้วยไม้อะไรก็มีนะคะ
มีกล้วยไม้ด้วย
ค่ะ
อันนู้นอะไรหนามเยอะๆน่ะหญิงย่า
น้ำเยอะๆนั่นเหรอคะโป๊ยเซียน
ว้าว หญิงย่าปลูกโป๊ยเซียนเยอะมาก นี่ขนาดโป๊ยเซียนยังมีฟ้าทลายโจรด้วย
ค่ะบาส
แล้วอันนี้แดงๆนี่ดอกอะไรคะเนี่ยดอกน้อยๆเนี่ย
ไหนคะ
นี่ไง
ต้นอ๋อ อันนี้ประทัดจีนค่ะประทัดจีนค่ะ
ประทัดจีน
ประทัดจีนถ้าหนูจะเอาไปปลูกก็ได้เลยนะคะดอกสวยมาก
ว้าว น่ารักมาก
อ่าอ่า
เอาหญิงย่าคนเดียวได้ทั้งสวน <laughs> มีลำไย
ค่ะ
มีมะม่วง มีเชอรี่ มี มะขาม อันนี้ต้นวาสนา ต้นโมก อันนี้อะไรนะ ไม่รู้จักเลยหญิงย่า
ค่ะ
เนี่ย
ต้นนี้เหรอรู้สึกจะเป็นหูกระต่ายมั้งที่เขาเรียกกันทั่วไปเนาะหูกระต่ายเขาปลูกนี่เขาปลูก
หูกระต่ายอ๋อ นี่
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าปลูก โชว์ปลูกแต่งสวนปลูก
อือฮึ ค่ะ
ได้หลายชนิดแล้วแต่ผู้
ค่ะ
จะใช้ประโยชน์นะคะ
นี่หญิงย่าทำเป็นโรงเรือนเลย
หนูจะเอากระถางไหนหรือเปล่า
นี่แหละ หนูไม่เอา เอาหญิงย่าคนเดียวได้ทั้งสวน <laughs>
ไม่ ไม่เอาไปเลยต้นไหนต้นไหนที่จะเอาไป
ปีเตอร์ชอบต้นไหน
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าต้นที่เป็นกระถางดิน ขอไว้ก่อน
เอาแต่กระถางพลาสติก
กระถางพลาสติกอยากได้ต้นไหน
ไม่ต้องเอากระถางพลาสติกก็ได้เอาใส่ถุงหิ้วไปเลย
ไม่ไม่ไม่ถางพลาสติกก็ได้เอาไปเลยแต่ว่าอันนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลารดแล้วมัน
เผื่อหญิงย่าได้ปลูกอีก ค่ะ
หนัก
จ้ะ
มันไม่หนีน้ำ
อืม
ปีเตอร์มาดูแม่อยากได้ต้นไหนลูก
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยหญิงย่า
ค่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะพวกไอ้ที่เกี่ยวกับเงินเงินกระทองทองนี่
อืม
เนี่ย
เงินไหลนองทองไหลมานางกวัก
ไม่ต่างหาก
เนี่ยหญิงย่าให้กระถางเบ้อเริ่มเลย คุณน่ะ
มัมเลือกเอาแหม
เลือกเอาอ่ะ
ไม่แล้วแต่เพื่อนจะเลือกให้ อันไหนเพื่อนชอบเพื่อนจะเลือกอันนั้นแหละ <laughs>
ไม่อยากได้อันไหนก็จะให้ ไม่ได้ว่าเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่า
เดี๋ยวเพราะเอาไปนี่คือจะไปแยกหน่อ
หวงอัน กระถางดินเวลารดน้ำแล้วมันไม่กระโดดอันนี้เนี่ยไม่อดไม่อยากเอาไปเลยเท่าไหร่ต้นก็เอาไปเนี่ย
อืม ถือเอา เดี๋ยวเราไปแยกหน่อได้เป็นกระถางกระถางเล็กๆเล็ก
เอาลูกเอา ถือเอา ถือเอาเอาอะไรอีก
ๆนี่ไงอยู่ข้างๆกันนะหญิงย่า
นี่
แหลมๆทางซ้ายนู่นน่ะ
นี่
ไปอีก
นี่
น่ะคล้ายๆปั๊มไม่ที่มันลายๆเหมือนเสือนะ
โอเค
จ้ะเนี่ยอะไร ไม่ไปอีกซ้าย เออนั่นแหละ
อืม
อะไร